มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่ นอกใจคุณไปมีมือที่สามเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาส่องคุณนะคะตอนนี้เนี่ยเขาส่องคุณส่องหนักมากส่องแล้วคิดพิจารณาดูว่าอะไรยังไงส่องหนักมากคิดถึงคนที่แบบเพียบพร้อมที่คอยดูแลเขาเพียบพร้อมในที่นี้ก็คือบางคนก็เพียบพร้อมแบบนี้เลย อ่าทั้งรูปร่างหน้าตาเพียบพร้อมทั้งการดูแลเขาเอาใจใส่เขาโดยเฉพาะ ความเป็นครอบครัวคุณดูแลดีมากๆคุณเป็นคนที่บางทีไปได้คู่ที่อ่า ต่ำกว่าคุณได้นะคะอาจจะต่ำกว่าคุณได้อืมแต่คุณก็เลือกที่จะมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เขาเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนให้เขาแบบว่าดูแลเขาอะทั้งนอกทั้งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม คือดูแลเป็นอย่างดีนะคะมีความอ่อนโยนให้กับเขานะคะแต่เขาอะส่องแล้วก็ ส่องจริงๆส่องแล้วโมโหอะไรแค้นเคืองอะไรเออส่องแล้วมาแค้นอะไรหรือว่ามาหึงปะดูซิขอดูซิ ทำไมมีอะไรคิดถึงฝันเนี่ยพอเขาส่องหนักส่องแล้วก็แบบไม่ยอมส่องแล้วก็แบบยังไม่ดีกับคุณอะพลังงานไม่ดีอะมันก็เลยส่งมาพลังงานนี้มาให้คุณส่งพลังงานที่เอ่อ ความดิ่งความดาวมาให้คุณช่วงนี้ใครดิ่งดาวไหมคะอ่าให้คุณผ่อนคลายไว้คุณจะรู้สึกว่าสภาวะอารมณ์คุณจะแปรปรวนนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะน้ำขึ้นน้ำลงวันพระวันโกนอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรอยากจะกลับมามันอยากจะกลับมานะคะหาคุณเออเหมือนแบบว่าส่องแล้วหึงหวงอะไรไม่รู้คุณอาจจะดูดีไม่อยากคือยังหวงแบบว่ากลัวคุณไปทำแบบนี้กับคนอื่นไปไปมีคนอื่นไปทำให้คนอื่นประมาณเนี้ยแต่คือโอ้โหยังไม่ดีเลยปากฉ่ำมากว่าคุณฉ่ำมากนะคะใส่สีตีไข่ว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเออ แต่ไงเนี่ยเขาอยู่กับคุณอะคือเขาจะแบบว่าไม่ค่อยยอมคุณนะมุทะลุกับคุณพูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำกับคุณพูดจาไม่รักษาน้ำใจคุณนะคะเออไม่เคยจะยอมคุณเลยเนาะ แต่ถ้าเขาจะกลับมาเนี่ย ก็ต้องดูกันอีกทีเพราะว่าเขาส่องดูคุณเฮ้ย พลังงานนี้ยังเป็นอยู่ไหมยังอยู่อยู่ไหมพลังงานที่บูชาความรักเขาอะบูชาเขาอะรักรักอะเป็นอย่างนี้อยู่ไหมแต่ตอนนี้คือตั้งแต่เขาออกไปอะคุณรู้สึกถูกหยามเกียรติมาก นะคะแต่เขา เอ่อยังอยากจะมาส่องดูคุณนะว่า คุณจะยังรับเขาได้อยู่ไหมนะเขาอยากติดต่อสื่อสารมาจริงๆภาคอีสานอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยากจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณอันนี้ในความคิดเขานะอยากจะมาให้ความชัดเจนกับคุณอะเออแต่ยังไงอะคุณรู้สึกตอนนี้เหมือนตื่นรู้แล้วอะว่าอะไรเป็นอะไร นะคุณให้อภัยเขาหรือพยายามสงบเข้าทางธรรมมากขึ้นนะคะเข้าทางธรรมมากขึ้นถือซะว่าที่ผ่านมาโปรดสัตว์ได้บาปไปแล้วกันนะโอ้โหผู้โปรดสัตว์ได้บาปไพ่กามเทพขึ้นทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนะคะขึ้นมาทันทีเลยนะคะเออนี่แหละตอนนี้ชีวิตเขานะบึ้มนะคะก็ทำแบบว่าเหมือนไปทำดีกับคนอื่นแต่ก็ ไม่ได้รับความชมเชยอะไรแบบนี้เหมือนกันเหมือนที่เขาทำคุณเนี่ยมันก็เลยอยากจะกลับมาถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณบางทีอยู่ๆแต่มันเอาคุณไปว่าทำเลยนะบึ้มมากเลยแต่ก็ยังจะกลับมามันก็เลยแบบต้องรอดูนะรอดูสถานการณ์แต่กลับมาแน่นะมาช้าแต่มานะแต่คุณยังไงถ้าเขามาคุณต้องคุณสบายแล้วคุณฉ่ำแล้วนะคุณสบายแล้วตอนนี้เออแต่ต้องดูว่าเขาจะใช้วาทศิลป์อะไรที่จะมาพูดกับคุณนะคะเขาจะใช้วาทศิลป์อะไร คือคุณต้องพิจารณาดูให้ดีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ดีต้องรอตอนก็รอดูต่อไปว่าเขาจะดีขึ้นหรือยังนะคะเนี่ยมาแน่นอนบางคนก็ไปดีลคนที่เด็กกว่านะหรือนิสัยอย่างกับเด็กอะไรเงี้ยหรือใช้เด็กใช้ลูกใช้เด็กใช้ลูกเนี่ยเป็นข้ออ้างเข้ามาอยากจะเข้ามาแบบอุ้ยไปกินข้าวกันไหมเธอเป็นยังไงบ้างหรอลูกเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเออเนี่ย แต่อีโก้นะแต่ต้องนานอยู่นะคุณอาจจะเลิกกันมาได้สักระยะใหญ่ๆแล้วก็ได้นะคะเห็นไหมหนวด firm เชียร์นิ่งนิ่งกับคุณไปนานมากแล้วนะคะแล้วจึงทำให้คุณอะ มีความสงบเนาะมีความสงบคือแบบปรับตัวเริ่มปรับตัวได้แล้วในการที่ไม่มีเขานะคะมหิงสาศูนย์ยังไงคะ